น้ำแต่เห็ดปวกคือเก่าเลยพี่น้อง ของมาป้าได้สองดอกอะ เห็ดผึ่งเขาสามดอกเขาจะเข้ามาด้วยจ้ะ อืมเห็ดปวก อันบ้านละแกงแซ่บพี่น้อง มันจังเขาน้ำเขาเนื้อจ้ะ เขาเครื่องดีเนาะ แต่เราก็อยากได้ทั้งตูมทั้งบานนั่นแหละในหัวใจแต่มันบ่มีค่ะพี่น้องเอ้ย ป่าเงียบ ซิดมิดวันนี้ แต่เห็ดผีเบื่อ ในดงเห็ดผีเบื่อนี้เราก็เห็นเห็ดปวกอีกดอกหนึ่งจ้ะ ไว้ไว้เห็นก็หลายหลาย สวยอยู่ ไว้หาไป ดอกสิบดอกก็แกงอิ่มดอกจ้ะ แต่ไก่นี่ดอกหนึ่ง ดอกมอใหญ่ ก็กำลัง บานสวย โอ้ย โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง มันเป็นขาวขาว เนี่ยโมชัดกับสิบเห็นด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้ดอกตูมด้วยพี่น้องเอ้ย เรามองเห็นเป็น เอา ใส่ละ อันนี้ ดอกตูมเพิ่น โอ้ย เห็นจะเนาะ อืม อีกหาอีกพี่น้อง แม่นบ่ซุ่มอยู่หันโอ้ย แม่นบ่บ่แม่นเลยจ้ะนี่ โอ้ย โอ้ย กระไรพอหมดจ้ะ เอาพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดอันใดแน่แน่บ่คักค่ะว่าบ่แม่นเฮ็ดปวกแล้วเนาะ เห็ด กำลัง พ่วมเกิดบ่จักเห็ด ดีเห็ดบ่ดี ซุ่มสัวกันไปเมืองดีๆเด้อพี่น้อง บ่จักก็อย่าเก็บ อันนี้ขอ ไว้เลย แม่นสิย่างดุมๆเห็นเห็ดหยังก็เก็บเอาได้จ้ะ โอ้ ดอกมันก็จนเฒ่า แกงใส่กัน แซ่บอยู่ดอก เดียวเฒ่าเบิดพี่น้องเอ๋ย เอาไปกินส้มเฒ่านี่ละ เฮ้ย เอาเสลียแกสลาบ่แล้วพี่น้อง บ่ได้มามือเดียวนะคะ มีแต่ดอกเล็กๆก็ยังบานนี้ป้าเฮาหมดเลยนะ พี่น้อง ไปเก็บต่อกัน โอ้ย อันนี้ก็ได้ เกาะข่อยไปใส่คะ ข่อยขาดว่าเห็ดปวกด้วยจ้ะนี่ โอ้โห แต่ดอกเถาๆไปแกงพี่น้อง พี่น้องเพิ่นยังเหลือไว้ให้ข่อยโอ้โห จมหลายทุกมือมาเมื่อใดก็บ่ทันเขา มาบายๆเด้จ้ะนี่ นี่ คุณ อยู่ในป่าคุณดอกหนึ่ง นี่สองดอก สวย เขาเคลียร์เบิดรอบนอกเขาเห็นรอบนอกเขาก็เคลียร์เคลียร์ บัดนี้เพิ่นตรงนี้เพิ่นเคยขึ้นหลายเทื่อแล้วที่นับได้จักดอก เอาบริเวณนี่แหละจ้ะ ปีที่แล้วเนาะ ปีละพี่น้อง โอ้ย ไปกินน้ำเขาจะเทื่อหนึ่งโอ้ย จะเนียนเนาะ เห็นแล้วก็จุ่มอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เห็ดระโงกเหลืองของเรา โอ้ย ได้แกงกันมือนี้ละพี่น้องเอ้ย หามาลอยวันพันปี เขาเก็บไป เขามาไต่เอากลางค่ำกลางคืนก็ได้พี่น้องเอ้ย ปล่อยก็เลยบ่ทันเขา มื้อนี้ว่ามารอบบ่ายลองมาย่างเมืองว่าสัน เป็นจังบุญยังเหลือไว้ให้ข่อย ได้แกงอยู่เนาะจักหน่อยพี่น้อง นี่ สวยมาก สวยสวย เลย มาข้างในพี่น้อง เป็นเพื่อนเห็นบ่เนาะ อืม อยู่น้ำดอกใหญ่ดอกหนึ่งพี่น้อง ยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันโผล่พ้นใบไม้ค่ะโผล่ใบไม้เพิ่นหนาเนาะ พระเจ้าก็เลยบ่เห็นพี่น้องเหลือไว้ให้ข่อยนี่ ป๊าดดอกใหญ่ ตุอยู่ โอ้ขอโทษขออภัย กล่องกะลาย แม่ก็ลูกเพิ่นคือ นี่ สวยมาก เป็นตะแกรง บ่อยากบัว สวยกับบาน มาเช้าก็เลี้ยวบ่เห็นเพิ่นเลยจ้ะ หมดอยู่ในอัน ใบใหม่พุ่นเนาะ โอ้มองละดอกสองดอกพอได้แกงตื้มกันพี่น้อง ดีกว่าบ่มีเก็บเนาะ สนไปแล้วคุณ นี่อีกเลย แล้วเคลียร์หาเพิ่นก็บ่เห็นเลยจ้ะ เพิ่นเป็นไข่น้อยๆเฮาก็บ่อยากเคลียร์ ใบใหม่ก็เลิกกันนะ พอมา มือใหม่เพิ่นบานแล้ว บานบานก็มาเคลียร์อยู่ข้างกันเลยจ้ะนี่แต่บ่เห็นเพิ่นดอกหน่อยหลายเนาะจ้ะ ว่านี่ก็เคลียร์มึงอยู่ พี่น้อง เพิ่นบ่ขึ้นให้เห็นได้เฮ็ดจังได จนมาบาน บานก็คือ ดีคือกันค่ะ แกงเต็มหม้อดี <laughs> เป็นดอกหน่อยหลายจ้ะ แกงใส่กันไม่ว่ากัน ดอกตูมดอกบาน แกงแสบนัวคือเก่า นี่แหละจะแกง ว่าได้สามดอกมันบานก็บ่ได้แกง เอาปลาเป็นทิมไว้ในกระตา เน่าทิมจ่อยพี่น้องเอ้ย น้อง สิออก ไปแวะ อีกป่าหนึ่งก็ได้อัน เห็ดมาตืมกันพอได้แกงจ้ะพี่น้อง เห็ด ตืมเห็ดระโงกของเฮาเนาะ มาหอดบ้านแล้วก็ มา นั่งพักนอนพักบ้านนี้อัน ว่าสิล้างเห็ดว่าซั่น ก็มาเอิ่นไปอันนั้นฉีด ฉีดวัคซีนงัวเนาะจ้ะ เอ้ยลงไปหางัวพุ่นจ้ะพี่น้องกลับมาเห็ดบานจะสะเบิดเลย เห็ดระโงกนะคะ บ่ทันได้ล้าง สิเอาออกมาล้างนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ระโงกของเรา เหม็นเนาะเพิ่นก็ได้ ไอ้เห็ดปวกมาสี่ห้าดอกจ้ะพี่น้อง แกงใส่กันเนาะ อร่อยดีเด้อจ้ะ อืม อืม จะเหม็นเพิ่นเนาะ เออ มานำหมู่ไปที่หลัง บานไปเอ็นเอามาวางไว้ดอกบาน <laughs> ดอก ดอกบาน พอแกงแล้วพี่น้อง <laughs> พอแกงแล้วจ้ะ ไปไปได้หน่อยก็เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดได้หน่อยเอามาไว้มันบานซะก่อนมันจั่งสิได้หลาย แกงกินพอดีจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดระโงก เดี๋ยวเราไปล้างนะคะ แล้วก็จะแกงเห็ดระโงกกินเย็นนี้ จ้า แค่นี้ละจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะ ได้หลายก็ได้หน่อยละเนาะ บ่คิดต้องไปคิดมากมาย ระโงกแล้วก็เห็ดปวกสี่ห้าดอกแกพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ